หลังจากเริ่มต้นด้วยเหรียญนกนกนะครับของกระทรวงการคลังนะครับ ราคา สามพัน บาทนะครับ แล้วเราก็เรียงตั้งแต่เหรียญนะครับ วาระที่หนึ่งมาเรื่อยๆนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ ต่อไปนี้ก็จะมาเรียงต่อกันเลยนะครับว่าเป็นเหรียญวาระที่เท่าไหร่กันนะครับ โอเคนะครับ เหรียญนี้นะครับถึงจะหามาได้แค่เหรียญเดียวก็ตามนะครับ หายากนะครับ วาระที่สามสิบแปดนะครับ แคปจอนะครับเพื่อนๆหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แคปจอนะครับ สามสิบแปดนะครับ ได้มาเหรียญเดียวครับ ต่อไปเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญพญานาคนะครับ เป็นวาระที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ สี่สิบแปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นะครับ สนใจก็ทักมานะครับ มีก็บอกไม่มีก็ซื้อได้ครับเพื่อนๆ ต่อไปก็หายากนะครับ ได้มาแค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะครับ วาระที่เท่าไหร่ครับ ห้าสิบแปดนะครับ ใครมีก็ทักมานะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม วาระที่ ห้าสิบแปดนะครับ ต่อไปเลยนะครับ เอาให้ทันเวลานะครับ เอาให้ทันเวลานะครับ จะพยายามนะครับเพื่อนๆต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นเหรียญนะครับ วาระที่เก้านะครับ นี่ก็คือนะครับ สวยมากๆนะครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นวาระที่เก้านะครับ เพื่อนๆ โอเค ตั้งไว้เลยนะครับ วาระที่เก้านะครับ ปึ๊บ อ่า เสร็จครับ ต่อไปครับเพื่อนๆ เป็นวาระที่นะครับ วาระที่เท่าไหร่ สวยๆแบบนี้นะครับเพื่อน วาระที่นะครับ สิบเก้านะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นะครับ วาระที่สิบเก้านะครับ วางไปเลยนะครับ วางไปเลย วาระที่สิบเก้าเสร็จไปแล้วนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นวาระที่เท่าไหร่นะครับ สวยแบบนี้เลยนะครับ สวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ชัดเจน ชัดเจนนะครับ เป็นวาระที่เท่าไหร่นะครับ วาระที่ยี่สิบเก้านะครับ วาระที่ยี่สิบเก้าครับ วางเลยครับ วางเลยวาระที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเลยนะครับ เร็วๆกันเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นวาระที่เท่าไหร่ สามสิบเก้านะครับ เพื่อนเป็นวาระที่สามสิบเก้านะครับ โอเค วาระที่สามสิบเก้าแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เอาเร็วๆกันเลยนะครับ วาระถัดไปนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่สวยนะครับ สวยนะครับ เป็นวาระที่เท่าไหร่ครับ วาระที่นะครับ สี่สิบเก้านะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง สาม แคปจอกันเลยนะครับเพื่อนๆ แคปจอแล้วทักกันมาเลยนะครับ มีหรือไม่มีก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปเลยนะครับ วาระที่เท่าไหร่ครับ สิบบาทสองสีนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นวาระที่ ห้าสิบเก้านะครับ หนึ่งครับ สองครับ สามครับ เป็นวาระที่ห้าสิบเก้านะครับเพื่อนๆ อ่า โอเค แคปจอแล้วตรวจสอบในบ้านเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆมีวาระไหนบ้างนะครับ โอเค แถวสุดท้ายแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือนะครับ เหรียญนะครับ สวยครับ นี่เลยครับแบบนี้เลยเหรียญสิบบาทสองสีนะครับวาระที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญบาทสิบบาทสองสีวาระที่สิบครับ วาระที่สิบวางครับ โอเค ก็จะพยายามนะครับเดี๋ยวไล่ราคากันด้วยนะครับนี่ก็คือนะครับเหรียญ <laughs> เหรียญสิบบาทพูดผิดหาได้หายากครับรุ่นที่ยี่สิบนะครับมีหาเจอแค่เหรียญเดียวนะครับ รุ่นที่สิบนะครับเป็นรุ่นหายากอ่ารุ่นที่ยี่สิบนะครับเป็นรุ่นหายากนะครับวางเลยนะครับ อ่าโอเคครับต่อต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับด้านหน้านะครับแบบนี้แล้วก็ด้านหลังแบบนี้นะครับ ปึ๊บนะครับเป็นรุ่นที่สามสิบนะครับเพื่อนรุ่นที่สามสิบแคปจอกันเลยนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนะครับ ทักมาได้เลยนะครับเพื่อนๆอยากได้ก็ทักมานะครับ โอเคต่อไปเลยนะครับเพื่อนสวยแบบนี้นะครับหายากแบบนี้นะครับเป็นวาระที่เท่าไหร่ วาระที่สี่สิบนะครับวาระที่สี่สิบนะครับ โอเคครับทดไว้นะครับต่อไปนะครับ โอเคสวยแบบนี้นะครับเป็นวาระที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเป็นวาระที่นะครับห้าสิบนะครับ ก็เป็นวาระที่ห้าสิบนะครับเพื่อนสวยแบบนี้เลยครับหนึ่ง สอง สามแคปจอนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็เกือบจะเสร็จนะครับเกือบจะเสร็จวาระที่ห้าสิบระวังก่อนอ่าโอเค แล้วไปเหรียญนี้นะครับสวยมากๆนะครับเพื่อนๆเห็นก็อยากได้เลยนะครับเหรียญพระพิฆเนศนะครับเป็นวาระที่เท่าไหร่ครับเพื่อนๆวาระที่หกสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปทางนู้นเลยนะครับหกสิบเอ็ดนะครับ วาระที่หกสิบเอ็ดนะครับต่อไปเลยนะครับ โอเค ต่อไปเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วก็คือนะครับเหรียญนะครับวาระที่หกสิบสองนั่นเองนะครับ วาระที่หกสิบสองนี่ครับแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับหนึ่งนะครับสองนะครับสามนะครับใครอยากได้ก็แคปจอเข้ามานะครับโอเคหลังจากนี้ก็เราก็จะเริ่มเรียงกันแล้วนะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับ ไล่กันเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไล่แล้วก็จัดไปพร้อมๆกันนะครับขอซูมอีกนิดนึงนะครับอ่าโอเค นั่นก็คือเหรียญนะครับสิบบาทนะครับ วาระที่หนึ่งนะครับวาระที่หนึ่งหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะครับวาระที่สองนะครับ วาระที่สองก็จะหน้าตาแบบ แบบนี้อ่า วาระที่สองนะครับก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ครับวาระที่สอง แล้วก็วาระที่สามนะครับหาได้แค่เหรียญเดียวนะครับ วาระที่สามก็หน้าตาแบบนี้ วาระที่สี่นะครับหน้าตาแบบนี้ครับเพื่อนๆ โอเคแล้วก็วาระที่ห้านะครับ วาระที่ห้านะครับหน้าตาแบบนี้ วาระที่หกนะครับ วาระที่เจ็ดนะครับหาได้เหรียญเดียวนะครับ วาระที่แปดนะครับ วาระที่แปดอ่า วาระที่แปดนะครับ โอเคนะครับ วาระที่เก้านะครับ โอเคแล้วก็วาระที่สิบ นะครับ วาระที่สิบหน้าตาแบบไหน อ่าวาระที่สิบแบบนี้ โอเคนะครับ แล้วก็วาระที่เท่าไหร่ ห้าสิบไม่มีนะครับ ห้าเอ็ด ห้าสองหกสองโอเคครับ โอเคแล้วต่อไปนะครับเป็นวาระที่เท่าไหร่ครับเพื่อน หนึ่งแล้วนะวาระที่ สิบเอ็ดนะครับวาระที่สิบเอ็ด วาระที่สิบสองครับ โอเคนะครับวาระที่สิบสอง วาระที่ สิบสองนะครับแล้วก็วาระที่ สิบสามนะครับวาระที่สิบสาม โอเคแล้วก็วาระที่สิบสี่ วาระที่สิบสี่นะครับ อืมโอเคแล้วก็วาระที่สิบห้านะครับ วาระที่สิบห้านะครับ วาระที่สิบหกนะครับ แล้วก็วาระที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับ วาระที่สิบแปดครับ วาระที่สิบเก้านะครับ วาระที่สิบเก้านะครับ แล้วก็วาระที่ยี่สิบหาได้เหรียญเดียวนะครับ อันนี้ยี่สิบนะครับ ไปวาระที่ยี่สิบเอ็ด ครับ วาระที่ยี่สิบสองได้เหรียญเดียว โอเคนะครับ ก็สวยๆตามนี้เลยครับไล่เร็วๆไปเลยนะครับ นะยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบนะครับ สามเอ็ดนะครับ สามสองนะครับสามสาม สามสี่นะครับสามห้านะครับ สามหกนะครับช้าๆเพื่อนๆครับจอทันนะครับ สามสิบเจ็ดนะครับ สามสิบแปดนะครับ สามสิบเก้านะครับสี่สิบ สี่สิบนะครับเอาไปที่สี่สิบเอ็ดนะครับไม่มีนะครับสี่สิบเอ็ดหาไม่เจอนะครับสี่สิบสอง สี่สิบสามนะครับสี่สิบสี่นะครับ สี่สิบสี่นะครับสี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดนะครับ สี่สิบแปดนะครับสี่สิบเก้านะครับ ห้าสิบนะครับ ค่าห้าสิบเอ็ดนะครับห้าสิบสอง ห้าสิบสามนะครับห้าสิบสี่นะครับห้าสิบห้านะครับห้าสิบหก ห้าเจ็ดนะครับห้าแปดนะครับห้าเก้านะครับหกสิบหาไม่เจอนะครับ หกสิบหาไม่เจอนะครับแล้วก็มาเจอที่หกสิบสองนะครับจนปิดท้ายด้วยเหรียญนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยเหรียญนี้เลยครับ เหรียญนกนะครับเหรียญนกกระทรวงการคลังนะครับราคาจะอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับปิดท้ายด้วยเหรียญนี้เลยนะครับ เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆมีเหรียญไหนก็ ทักทายกันเข้ามานะครับทักทายกันเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจบที่เหรียญนกนะครับ จบที่เหรียญนกนะครับ เหรียญนกนะครับไม่มีรุ่นนะครับ สามพัน บาทครับ ด่วนได้ด่วนนะครับเร็วได้เร็วนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้เลยครับ สวยหายาก โบราณ